ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง คันเต็มๆฮะฉะนั้นคืนนี้นโยบายพ่อเมืองอุดรธานีกับงานทุกมอเตอร์ไซค์ไปให้ครบทั้งสี่คันอาจารย์โอ้โห สี่คันนี้ย้ำว่ารถมอเตอร์ไซค์ทุกคันที่เอามาแจกในงานนี้ถามว่าใหญ่มีให้ทั้งนั้นครับ ที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องมาทำบุญกับร้านมหากาชาติในเวลานี้ยี่สิบบาทต่อและกาชาดก็จะเป็นตัวแทนไปทำบุญให้กับท่านอยู่ก็ขอให้ราบรื่นราบรื่นคนที่กำลังจะได้เงินเดือนสองท่านฟาดไปเลยดับเบิ้ลสองท่าน
บนเวทีเลยครับ
คุณเรียนนะฮะนุ่มนวลในราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทครับคุณอะไรครับ
เอา เรียนจ้ะ
คุณเรียนนำได้ลุ้นกับเจ้าตัวพัดลมขนาดเจ็ดนิ้วผมจะเริ่มต้นที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านแขกผู้เกียรติ เราจะค่ำคืนนี้เวทีของเราจะเป็นเวทีที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะฮะเวทีนี้เป็นเวทีจุสลากรถจักรยานยนต์สามคันที่อยู่บนเวทีแห่งนี้พี่น้องสื่อมวลชนร่วมกันเก็บมอเตอร์ไซค์ครับอ่านี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นไงครับอ่านเลยครับเนาะเขียนว่าอะไรครับ
พิเศษ
มอเตอร์ไซค์พิอันที่หนึ่งครับพี่น้องครับสุดๆครับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกบรรจุรถที่จะบรรจุรถจักรยานยนต์ลงไปอีกครับท่านเสนีจิตตเกษมครับ มันจริงช่างภาพเก็บภาพเลยนะฮะ โอเคนะครับอ่ะอ่านรางวัลเลยครับ
ครับรถมอเตอร์ไซค์คันที่สองนะครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ลงวันที่หนึ่งธันวาห้าห้าครับผม
โอเคนี่คือมอเตอร์ไซค์และมอเตอร์ไซค์คันที่สามนะครับเรียนเชิญท่านนะตอนนี้ท่านพ่อเมืองกำลังบรรจุจริงๆนะครับบรรจุจริงๆบรรจุลงในหลอดเป็นที่เรียบร้อยปลาตัวน้อยลำนี้นะโอเคบรรจุลงไปแล้วนะ อ่านะครับอ่าประชาอาสาคนที่สามเชิญไปด้านนั้นเลยครับไปเชิญไปด้านนั้นเดินไปด้านหลังเลยครับอ่าเดินไปด้านหลังเลยครับเดินไปด้านหลังเลยนะแล้วเดี๋ยวให้
คมห้าห้าค่ะ
เอาละครับมอเตอร์ไซค์คันที่สามก็บรรจุลงในหลอดปลาน้อยเป็นที่เรียบร้อยปลาน้อยและ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีมอเตอร์ไซค์อีกสามคันนะครับมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคันนะครับจะถูกบรรจุลงไปในถาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละฮะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อาวุโสทั้งสามท่านท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กราบขอบพระคุณท่านนะท่านอาจิตชัยนิคมท่านเกียรติอุดมเมนสวัสดิ์เทลงตอนนี้และท่านสสอภิจุตรถมอเตอร์ไซค์สี่คันราคาแค่
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ซื้อถือปั่นขอได้สิบบาทลงอ่างแล้วครับอาจารย์ครับ
เมื่อกี้นี้ท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกท่านเสรีจิตตเกษมอ่างด้วยตนเองโอ้โห
ครับ ครับจ้าจ้าจ้า
สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
เรียบเลยแล้วกันนะครับผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะครับยังเขา
เสนีจิตรเกษม ผู้ว่าราชการวิสาหกิจ องค์กรปกครองชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่า และเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ วัฒนธรรมอันดีงาม ในสภาพสังคมปัจจุบัน ขนบธรรมเนียมกำลังจะเลือนหายไป ดังเก็บเกี่ยวของทุกปี
ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประจำปีนี้นะครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัล เจ็ดพัน บาท
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับหรือว่าที่สอง ก็เหลือลุ้นอยู่หลายองค์กรหน่วยงานเหมือนกันครับแล้วก็รางวัลชนะเลิศสำหรับปีมาถึงในส่วนของขบวนแห่ครับซึ่งปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับได้แก่
เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะกับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะคะ
ครับโดยคุณอาวังสามหมอศรีท่าโนจากกุแก้วนี่ได้ที่สี่
ค่ะ
หรือว่า มาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือว่าที่สองนั่นเองนะครับ
หรือที่สองนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศรางวัลชนะเลิศของปีนี้
ค่ะ
ได้แก่ตัวแทนนะครับได้รับถ้วยพระราช
นะคะพร้อมกับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทนะคะ
ซึ่งเงินรางวัลนั้นจะรับจากท่านประธานในพิธีครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถ้วยใหญ่มากเลยค่ะ
ปรบมือหน่อยครับโอ้นะครับกวาดไปสองรางวัลเลยทั้งขบวนแห่แล้วก็ทางบายศรีนะครับเรียกว่ามาคู่กันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
และประจักษ์ศิลปาคมครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกรางวัลที่ท่านได้รับในวันนี้ค่ะ
ครับ
ภาผู้แทนราษฎร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดร
ก็พิธีเปิดอย่างเป็นทางการของงานประจำปี
ไปไหมงามงอนไปเที่ยว ไปไหว้กรมหลวงพระเจ้าหลักเมืองเจ้าปู่ย่า เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกภูทองเสียก่อนไม่แพรวาไปฝากผู้น้อง ไปชมวัดนาคาเล่าขานกันลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมือง ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีลั่นไปทั่วแดนดอนตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ฝอยลมหนองกระชอน ของกินของฝากมากมาย
ค่ะจบไปแล้วค่ะกับรำ
เฮ้ย
นะคะรวมไปถึงนะคะถ่ายภาพนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ ซึ่งน้องๆของเรานะคะเป็นเยาวชนนะคะคนเก่งของชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะฝึกซ้อมมาตั้ง
กับเปล่าเพราะว่า ไม่พี่เรากลัวมันโต ไม่โตก็มี safety รัดอยู่
ครับ
ที่น่าสนใจนะคะที่เราพลาดไม่ได้สักวันเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับที่เวทีกลางแห่งนี้ก็จะ
ด้วย
อำเภอกุดจับด้วยนะคะ
สรุปแล้วห้าดาวนะครับ
ห้าดาวขึ้นไปนะคะมาจัดแสดงจำหน่าย
ก็ถือว่าเป็นเขียน
ตัวนะคะ สำหรับไหนี่ก็จะมาสาธิตการเขียนให้เห็นคือซื้อผลิตภัณฑ์เขาราคาตั้งแต่ ยี่สิบบาทขึ้นไปก็จะสอนการเขียนลายแสงโนนสะอาดกุมภวาปีสีภาควัง
ความคิดในเรื่องของภูมิปัญญาเพิ่มมูลค่าเป็นสิ
ค่ะ ตรงนี้ เป็นผู้อธิบาย ที่เรานะคะ นี่เข้าโซนที่สองแล้วนะคะหนองแสงโนนสะอาดกุมภวาปีสีภาควังสามหมอกู่แก้วและ
อำเภอกุมภวาปีก็เป็นการท่องเที่ยว
และก็ที่สำคัญ วันนี้นะคะเรา เราจะเป็นโซนด้านนี้นะคะเวียนหัวนะคะ
ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโครงการพักชำระหนี้โครงการรับจำนำ
ว่าเขาทำอะไรบ้าง
มีน้ำแค่นี้ แค่นี้ก็หลายร้อยตัวแล้ว
ตายแล้วนอน
แต่ปลาอินทรีไม่มีนะ